สวัสดีครับร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิว 30 แรงครับผม สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ จดทะเบียนปี 53 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สีสันเดิมๆครับ รถเครื่องเดิมๆครับผม รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับ รถแห้งๆครับผม เป็นรถไล่ครับ ยางใหม่4เส้นครับผม ด้านหน้าตราช้างผานหลังเป็นผาน CCT ครับผม ผาน6เครื่องไม่เขกไม่ไอครับ เครื่องดีครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม ท่านใดสนใจแวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ร้าน PC Tractor ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์ 1 กิโล ห่าง3แยกหนองงูเหลือม 3 กิโล และห่างแยกวันจันทร์ 7 กิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงโทรมาได้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ